ครับ สวัสดีครับ โอ้ย ทำอะไรน่ะ สาว สองสาว
โอ้ย ต้นไม้มึงก็อยากบ่ถูก
เนาะ <laughs> สองสาว สองสาว สองสาวจะมาแสดงแล้ว กลุ่มช้างแสดงมารวมตัวกันแล้ว ดู มาหาผู้บ่าว อันนี้มา มา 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 อันนี้มา มานี่มา มานี่มา มานี่ก่อน มานี่ก่อน ดูดิ กะละมังก็ถือไว้ตลอด แนวนิ่ง นิ่งก่อน นิ่งก่อนลูก เออ เต้นเลย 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 สวยๆ เลย เต้น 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 เต้นก่อน เต้นก่อน เอา เต้นก่อน ถอย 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 ถอยไป เต้นก่อน สวยๆ แล้ว ฮึด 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 ขาด้วย ขาด้วย ขา ยกขา ขา ขานะ ขา เออ ขาไป ขาไป เออ ขาไป ขาไป เออ ขาไป เออ ขาไป เออ ขาไป ขาไป เต้นไป เออ โอเค เต้นไปลูก เต้นไปเรื่อยๆ เออ โอเค ก่อนเข้า ก่อน ยก ยก ยกก่อนเนาะ สวยๆ ทำสวยๆ ดิ ไปมุม แอบมุมได้ไงลูก มานี่มา เออ สวยๆ คนสวย คนสวย เต้นไป เออ เต้นไป เต้นไป โอ้ย ดูตกใจอะไร <laughs> มานี่ มานี่ เต้นไป เอาใหม่ เอาใหม่ เต้นขาเลย เต้นขาเลย อ่ะ เต้นไป เต้นไป เออ เต้นไป สวยๆ แล้ว ยกขึ้นสูงๆ เนี่ย สูงๆ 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 ดูขี้เกียจ ดูขี้เกียจ สูงๆ สูงๆ เลย สูงๆ ยกขึ้นสูงๆ สูงๆ เออ สูงๆ เออ ยกไป เออ ยกไปสูงๆ เออ เต้นไป สวยๆ หน่อย เต้นสวยๆ หน่อยเนี่ย ดูทำ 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 เริ่มขี้เกียจแล้ว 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 ยกสูงๆ เออ อย่าขี้เกียจดิ เออ เต้นไป เต้นสวยๆ แล้ว ดูทำ ดูทำ ยกสูงๆ หน่อย <laughs> ดูขี้เกียจ ดูนะครับ ขี้เกียจแล้ว เริ่มขี้เกียจแล้ว โอ้ย มานี่ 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 ไม่สวย ไม่สวย ไม่เอา ไม่สวย ไม่สวย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่แล้ว เอาใหม่ มา สวยแล้ว เต้นมา สวยๆ เต้นไป เต้นไป เออ เต้นไป เออ เต้นไป เต้นไป เออ เต้นไป เต้นให้แม่ดูหน่อย เออ เอา ว่าหนูเก่งแค่ไหนแล้ว อ่ะ เต้นไป เต้นสวยๆ ไป เออ โชว์ไป เออ โชว์ไป โชว์แล้ว โชว์ไป เออ โชว์ไป โชว์ไป โอ้ ยังไม่สวยไหมยกขึ้นสูงๆเลย เออน่ะจะเหนื่อยอะไรกันนักหนาเนี่ยเนาะของแค่นี้เออเต้นไป เออเต้นไปเออ เต้นไปเออเต้นไป สวยๆยกไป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  ยกไป นี่ครับความสามารถของน้องนะครับ ยกสองขาแล้วยกสองขาสูง ยกสองขาแล้วสูงแล้วสูงยกสองขาสูงแล้วสูง สูงสูงสูงแล้วสูงสูง ยกสองขาสูงแล้วสูงแล้วสูงแล้วสูงสูงแล้วสูงแล้วสูงสูงแล้วสูง สูงไปไหนน่ะ ดูสิ จะไปไหนน่ะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนฝึกก่อนนั่งลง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 สวยนั่งลงแล้วนั่งลงแล้วนั่งลงเออนั่งลง เออนั่งลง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 แล้วนั่งลงนั่งลงสวยๆ หายยังไงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงสวยแล้วนั่งลงแล้ว สวยๆนั่งลงก่อนอึด ไหนล่ะกะละมังหนูหายไปไหน ไหนโอ้ <laughs> ยเอาแล้วกลัวกะละมังหายไหนสองขายังไงสองขายกสองขาเร็วยกสูงสูงอ่ะสูงอ่ะสูงอ่ะสูง สูงอ่ะสูงเออเต้นด้วยอ่ะเต้นไปอยากเต้นเต้นไปอ่ะโอเคเต้นไป เอาเต้นไปเออเต้นไปเต้นไปเออสวย เอาไป โอ้ย มังเอ้ยมัง มาแล้วครับทีมงาน ช้างแสดงนะครับ มารวมกันที่นี่นะครับผม มันมาแล้วมาแล้ว ไหน ยกสูงสูงนะสูงขาเลยสูง สูงสูงเลยสูงสูงเลยสูงสูง เออเต้นไป ให้เต้นให้ยกให้สูงไม่อยากยก เต้นไปสวยๆเลยเลย ดู คุณขี้เกียจ <laughs> โอ้ยไหนล่ะยังไม่สวยเลยอ่ะ ดูดิฮะนั่นไม่ได้มาไม่เอาเอาละหยุดเต้นละแค่นี้แหละ หยุดเต้นหยุดเต้นละหยุดเต้นละฮะ มานี่มานี่มา ไหนดูดิ จะไปไหนต่อ จะไปไหนต่อฮะ นิ่งเออนิ่ง ฮะ เดินมากอดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับน้องมังด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ